มาแล้วครับรถเร็วหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพนะครับ อัลสตอมสี่สองสองห้าขบวนนะครับ คนเยอะนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องนะครับครับรถจะเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวล่องคนที่หนึ่งหนึ่งสอง เราส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นใจไปสถานีกรุงเทพมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วบรรดาสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
เด่นชัยกรุงเทพนะครับ